สดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง ยี่ห้อ ZINSANO รุ่น AD1401 ตัวนี้นะครับกำลังของเครื่องนะครับจะอยู่ที่ 140 บาร์ ปริมาณน้ำที่ทำได้นะครับอยู่ที่ 400 ลิตรต่อชั่วโมงกำลังมอเตอร์นะครับอยู่ที่ 1.6 กิโลวัตต์นะครับ อุณหภูมิน้ำที่รับได้นะครับคือ 50 องศานะครับ สินค้าตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ จะมีสายฉีดน้ำนะครับให้ 1 เส้น ด้านนี้นะครับจะเป็นด้านที่ใส่กับปืนฉีดน้ำส่วนด้านนี้จะเป็นด้านที่เข้ากับเครื่องฉีดน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นข้อต่อที่เข้ากับปั๊มน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นข้อต่อสวมเร็วเข้ากับปั๊มน้ำเหมือนกัน ตัวนี้เป็นด้ามปืนนะครับ ด้ามปืน จะเป็นรุ่นแบบเป็นเกลียวนะครับ ปลายปืนนะครับจะมีมาให้2รุ่นนะครับ จะมีรุ่นแบบหัวหมุนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็หัวแบบปรับได้ ใบคู่มือการใช้งานแล้วก็ใบประกันสินค้านะครับ พวกนี้คืออุปกรณ์ใส่เข้ากับเครื่องนะครับ โอเค หน้าตู้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นสวิตช์ on off เปิดปิดของเครื่องนะครับ โอเค ด้านล่างตัวนี้นะครับ จะมีช่องสำหรับใส่นะครับ หมุนช่องด้านขวาตัวนี้ครับจะเป็นช่องสำหรับใส่ ตัวกรองนะครับหมุนเข้าไปเลย ครับ แล้วก็จุกสีฟ้านะครับ ก็จะเป็นข้อจุกแบบสวมเร็วนะครับ เราก็เป็นแบบดันเข้าปุ๊บตัวนี้นะครับเราก็จะไว้เสียบสายยางนะครับเอาออกไปเลย ดึงสีฟ้าออก หมุนไปด้านหลังของเครื่องหน่อย เดี๋ยวให้ดูสเปคของเครื่องด้านหลัง สเปคของเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับกำลังเครื่องนะครับอยู่ที่ 1,600 วัตต์ ความแรงนะครับอยู่ที่ 140 บาร์ มอเตอร์ตัวนี้นะครับเป็นมอเตอร์แบบ induction นะครับ มอเตอร์ไร้แปรงถ่าน ปริมาณน้ำนะครับที่ทำได้คือ 400 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ อุณหภูมิน้ำอยู่ที่ 50 องศา โอเค ด้านหลังของเครื่องนะครับจะเป็น กระป๋องไว้ใส่น้ำยานะครับ เพื่อไว้ฉีดใส่แชมพูนะครับ อ่ะเดี๋ยวหมุนมาด้านล่างเลย โอเค ตัวเครื่องตัวนี้นะครับจะมาพร้อมล้อนะครับ สามารถเข็นลากได้นะครับ เพื่อความสะดวก แล้วก็ หัวปลั๊กนะครับ จะเป็นหัวปลั๊กเสียบไฟ 220 อย่างดีให้นะครับ โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ